สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาของ MONO ข่าวค่ำแล้วนะครับวันนี้วันพุธที่ 15 พฤศจิกายน 2566 กับผมบ๊อบณัฐีโกศลพิสิทธิ์นะครับสังคมอยากรู้ดูข่าวโมโนได้ในทุกช่องทางทั้งทีวีดิจิตอลช่องหมายเลข 29 และแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราด้วยนะครับในทุกโซเชียลมีเดียเลยเอาละวันนี้ประเด็นที่ให้คุณผู้ชมมาติดตามกันครับหลายๆประเด็นเนี่ยน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรบกู้เงิน5 แสนล้านเงินดิจิตอล 10,000 บาทจะได้ใช้ไม่ใช้ต้องผ่านสภากันก่อนนะครับสภาก็จะมีการพิจารณากันเรื่องนี้ซึ่งการประชุมสมัยสามัญเนี่ยได้จบลงไปแล้วนะครับแล้วท่านวันนอร์ก็บอกว่าพร้อมที่จะเปิดประชุมสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ให้กับรัฐบาลถ้ารัฐบาลร้องขอมาส่วนที่วัดบางคลานที่จังหวัดพิจิตรครับตอนนี้ปัญหาเรื่องของสวกิติศักดิ์กับเจ้าวาดวัดบางคลานท่านใหม่เนี่ยนะครับก็น่าจะลงเอยกันแล้วล่ะครับเพราะว่าตอนนี้ บิ๊กต่อครับจูงมือทั้งสองท่านเข้าวัดไปเลยนะครับแล้วก็พร้อมเปิดทำบุญใหญ่ในช่วงปลายเดือนนี้นะครับส่วนเรื่องของนักเรียนนักเลงตีกันเนี่ยแหละครับตอนนี้ตำรวจก็มีการประชุมหารือกันบอกให้ทุกสน.รับผิดชอบสร้างโมเดลขึ้นมาแล้วก็มีการเสนอโมเดลมีนบุรีขึ้นมาครับบอกว่าจะไปปรับทัศนคติเกี่ยวกับการ ระหว่างสถาบันนั่นเองครับ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับเปิดเผยหลังการประชุมแก้ไขปัญหานักเรียนทะเลาะวิวาทกันนะครับว่าได้กำชับให้สถานีตำรวจนครบาลในแต่ละพื้นที่มีมาตรการป้องกันและก็รับมือทั้งก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุครับโดยให้จัดสายตรวจคอยเฝ้าระวังตามจุดต่างๆที่มีความเสี่ยงรวมถึงให้ตั้งจุดสกัดสัมพันธ์ร่วมกันระหว่างตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรในพื้นที่ที่ต่อเนื่องกันหากไม่ทำก็ต้องรับผิดชอบขณะเดียวกันในที่ประชุมสน.มีนบุรีได้เสนอมีนบุรีโมเดลขึ้นมาครับอันนี้ก็จะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตั้งคณะทำงานร่วมกันขึ้นมานะครับเพื่อแก้ปัญหาค่านิยมและทัศนคติต่างๆให้ถูกต้องโดยจะมีการเชิญผู้บริหารสถาบันการศึกษาต่างๆมาหารือแนวทางร่วมกันซึ่งทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็มีการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องเอาไว้ทั้งข้อมูลบุคคลสถานที่และพฤติการต่างๆไว้อยู่แล้วนะครับเนื่องจากที่ผ่านมาก็เฝ้าระวังและจัดการกับเหตุการณ์มาโดยตลอดครับ วัดบางคลานยืดเยื้อมา 8-9 ปีจะ 10 ปีแล้วนะครับวันนี้ก็ถึงวันชื่นมื่นแล้วครับเมื่อบิ๊กต่อจูง2ด้านเข้าวัดพร้อมกันครับ นี่เป็นภาพที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตร.ครับได้จูงมือพระครูพิสุทธิวรากรเจ้าวัดวัดบางคลานและสวกิติศักดิ์เดินเข้าวัดพร้อมกันครับเพื่อไปสักการะหลวงพ่อเงินโดยมีชาวบ้านจำนวนมากสวมเสื้อเหลืองเนี่ยนะครับนั่งพนมมือต้อนรับแล้วก็ปรบมือเลยนะครับ นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ให้จดจำครั้งแรกในรอบ 8-9 ปีครับหลังจากเกิดปัญหาภายในวัดบางคลานแห่งนี้นอกจากนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้มีการนัดหมายตำรวจทั่วจังหวัดพิจิตรเลยนะครับประมาณ300นายพร้อมกับชาวบ้านอีกประมาณ500คนครับจัดทำการบิ๊กคลีนนิ่งภายในวัดครั้งใหญ่นะครับเพื่อเปิดวัดให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมะอีกครั้งแล้วก็จะเริ่มด้วยงานใหญ่คือการทอดกฐินสามัคคีในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ครับ ทั้งนี้ทางพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ยังได้พูดคุยกับชาวบ้านว่าขอให้ทุกฝ่ายเดินไปข้างหน้าด้วยกันส่วนเรื่องที่ผ่านมาไม่ต้องกลับไปพูดถึงกันอีกนะครับจากนี้ไปก็จะร่วมพัฒนาวัดและบำรุงพระพุทธศาสนาสืบไปครับ เรื่องเงินดิจิทัลตอนนี้ส่งไปที่กฤษฎีกาให้ตีความนะครับว่าจะสามารถกู้เงิน 500,000 ล้านได้หรือไม่นะครับแต่ว่าพอตีความกลับมาแล้วก็ต้องไปผ่านสภาซึ่งสภานั้นพร้อมจะเปิดสภาสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ครับ นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรระบุมาครับว่าการที่รัฐบาลเตรียมออกพรบกู้เงินเพื่อนำมาใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนั้นในช่วงปิดสมัยประชุมหากถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนครับรัฐบาลเสนอเข้ามาให้พิจารณาก็สามารถขอให้สภามีการเปิดประชุมสมัยวิสามัญได้นะครับทางสภาก็พร้อมให้ความร่วมมือเพราะเป็นเรื่องสำคัญของประชาชนแต่ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับรัฐบาลครับ ขณะที่การเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการการเงินการคลังสถาบันการเงินและตลาดการเงินสภาผู้แทนราษฎร นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมายอมรับนะครับว่าโครงการเงินดิจิทัลนั้นไม่มีแผนสำรองใดๆเลยนะครับหากไม่ผ่านเรื่องของการกู้เงิน 500,000 ล้านเนี่ยแหละครับส่วนกรณีที่มีภาคส่วนต่างๆไม่เห็นด้วยและมีองค์กรเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้ ท่านจุลพันธ์บอกว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ภารกิจในการช่วยเหลือคนไทยครับที่ไปทำงานในเมืองเล่าก์ก่ายประเทศเมียนมานะครับทางกองทัพบกก็มีการประสานไปที่เมียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเข้าไปรับตัวคนไทย 41 คนกลับสู่มาตุภูมิครับ กองกำลังว้าได้ส่งมอบคนไทย 41 คนให้กับทหารเมียนมานะครับที่เมืองยางเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอันนี้เป็นไปตามขั้นตอนการประสานงานคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมา โดยในขั้นตอนที่ 1 ไปตรวจคัดแยกตรวจสอบเอกสารบุคคลเข้าเมืองหลังจากเสร็จสิ้นในขั้นตอนที่ 1 แล้วทหารเมียนมาก็ได้นำคนไทยเดินทางโดยรถยนต์มาที่เมืองเชียงตุงเพื่อพักคอยกันก่อนก่อนที่จะเดินทางข้ามแดนผ่านชายแดนท่าขี้เหล็กที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรืออย่างช้าที่สุดก็ไม่เกินวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ครับโดยทุกคนณตอนนี้ 41 คนยังสุขภาพแข็งแรงดีมีสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็ดีใจนะครับที่รัฐบาลและกองทัพบกของไทยเราได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยประสานจนกระทั่งได้เดินทางกลับไทยได้ครับ ส่วนที่อินเดียนะครับทีมกู้ภัยก็พยายามดำเนินการไปช่วยเหลือคนงานที่ติดอยู่ในเหมืองที่ถล่มออกมาหรือว่าซากอุโมงค์ที่ถล่มโดยไม่ได้ตั้งใจเนี่ยนะครับแต่ว่าการทำงานเป็นไปอย่างล่าช้าพอสมควรครับ ทีมกู้ภัยอินเดียทำงานแข่งกับเวลาครับเพื่อเร่งช่วยเหลือคนงาน 40 ชีวิตที่ติดอยู่ภายในอุโมงค์ที่พังถล่มลงมาระหว่างการก่อสร้างในรัฐอุตตรขัณฑ์ทางตอนเหนือของประเทศนะครับหลังเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคที่ทำให้การช่วยเหลือนั้นล่าช้ากว่ากำหนด วันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 4 นับจากการเกิดเหตุแล้วนะครับแม้ว่าจะมีการอัดออกซิเจนเข้าไปมีการส่งยาส่งอาหารเข้าไปก็ตามแต่ว่าพนักงานหลายคนก็เริ่มล้มป่วยจากอาการบาดเจ็บที่ได้รับจากการถล่มของอุโมงค์ขณะที่สาเหตุการพังถล่มครั้งนี้รัฐบาลตั้งคณะกรรมการเข้าไปสอบสวนแล้วนะครับ ส่วนกิจกรรมที่เชิญชวนคุณผู้ชมทุกวันนะครับแฟนหน้าจอรอลุ้น 2023 โค้ดตัวเลข 3 หลักที่ขึ้นอยู่มุมจอไม่แน่ใจว่าได้เห็นหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเห็นแล้วก็นำไปร่วมสนุกกันได้ครับทั้งทางเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชัน MONO29 ลุ้นรางวัลทุกวันนะครับรางวัลใหญ่มีทั้งรถยนต์โตโยต้ามีจักรยานยนต์ยามาฮ่าตั๋วเครื่องบินรวมมูลค่ากว่า 4 ล้านบาทอันนี้ก็ได้ลุ้นกันทุกคนเช่นเดียวกันครับ แต่ตอนนี้ได้เวลาของบันเทิงแล้วนะครับติดตามจากทิชากันเลยครับ
ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossipstar บันเทิงนะคะ มาอัปเดตข่าวบันเทิงที่น่าสนใจในวันนี้กันค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะมาเริ่มกับข่าวที่กำลังเป็นประเด็นทุกคนให้ความสนใจมากๆสำหรับใบเตยสุธีวันนะคะ ที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว จากคดี Forex3D ค่ะ หลังไร้อิสรภาพมานานถึง 6 เดือน เหมือนได้ชีวิตใหม่อีกครั้งนะคะ หลังนักร้องสาวใบเตยสุธีวัน ถูกดำเนินคดีต้องอยู่ในเรือนจำถึง 6 เดือนค่ะ กับคดี Forex3D โดยวันนี้ที่ศาลอาญารัชดาภิเษกนะคะ ได้นัดไต่สวนคำร้อง พร้อมให้ประกันตัวสาวใบเตย โดยต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขค่ะ ขณะที่ทางลุกชานวิทย์น้องชายใบเตยเนี่ยก็ได้เผยว่า นาทีแรกที่ใบเตยได้ยินคำสั่งศาลก็มีน้ำตาแห่งความดีใจนะคะ ที่ผ่านมายืนยันเลยค่ะว่าพี่สาวเนี่ยบริสุทธิ์ ล่าสุดช่วงเวลาประมาณ 19:54 น.ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ใบเตยได้ถูกปล่อยตัว พร้อมก้มหน้าหลบกล้อง แล้วก็ไม่ได้ทักทายหรือว่าพูดคุยใดๆกับสื่อมวลชนค่ะ ก่อนที่จะนั่งรถเบนซ์สีขาวป้ายแดงออกไปค่ะ
ศาลก็อนุญาตให้พี่เตยได้ประกันตัวออกมาสู้คดีต่อนะครับได้กลับมาหาลูกแล้วครับแล้วก็พี่เตยยังอยู่ในคดีนะครับยังอยู่ในกระบวนการการสู้คดีอยู่คือถ้ารอบนี้ไม่ได้ยื่นประกันตัวลูกก็ไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงแล้วอ่ะวันนี้คงเป็นวันที่เขาควรจะได้เจอพี่เตยแล้วครับซึ่งเขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรขอบคุณเขานะที่เป็นอะไรที่ทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่ต่อ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่นักแสดงหนุ่มขี้น้อยใจอย่างนายณภัทรนะคะ ที่เพิ่งจะงอนแฟนสาวใบเฟิร์นพิมชนกบนเวทีคอนเสิร์ตเลยค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวรีบบอกเลยนะคะ ว่าทั้งหมดนั้นเป็นสคริปต์เพื่อเข้าเพลงเฉยๆค่ะ ทำเอาแฟนๆแอบสงสัยนะคะหลังสาวใบเฟิร์นพิมชนกเนี่ยไปเป็นน้องใบตองกับน้องแปดที่ง้องอนผ่านดีเจบิวกินพุทธิพงศ์ในคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไม่มีเวลาให้จนหลายคนก็คิดว่าหนุ่มนายณภัทรงอนหวานใจจริงๆงานนี้หนุ่มนายรีบปฏิเสธเลยนะคะว่าไม่ได้เป็นแฟนที่ขี้น้อยใจเลยแต่ที่งอนใบเฟิร์นในคอนเสิร์ตของบิวกินเนี่ยก็แค่ตามสคริปต์พร้อมยืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้ทะเลาะกันจริงแล้วก็ยังหวานกันเหมือนเดิมจ้า
มันเป็นสคริปต์ที่บิวกินเขาเขียนเข้าตัวเองกินคือไม่เคยไม่บอกอะไรผมเลยนะ
ไม่ปรึกษาด้วย
ไม่ปรึกษาเลยใช่ถามรู้ว่าไปโผล่คอนเสิร์ตแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นในเนื้อหาอะไรวันนั้นน่ะผมก็ได้ไปคอนเสิร์ตกินแป๊บเดียวแล้วก็ต้องออกมาถ่ายละครต่ออย่างเงี้ยครับก็เลยอดอยู่ช่วงนั้นแต่ว่ามีคนส่งมาให้ดูก็เอ้ยน่ารักตลกดี
เออเออ แสดงว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มาต่อกันกับคุณแม่คนสวยแพทริเซียกู๊ดนะคะที่ได้ออกมาอัปเดตเลยว่าตอนนี้เนี่ยขอพักโครงการที่จะมีลูกคนที่2ออกไปก่อนค่ะเพราะว่าอยากจะกลับมารับละครอีกครั้งค่ะ เกิดความคิดแบบสองจิตสองใจเขาแล้วนะคะเมื่อแพทริเซียกู๊ดเนี่ยเคยวางแผนไว้ว่าจะมีน้องคนที่2งานนี้แพทริเซียบอกเลยว่าเริ่มลังเลค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแอบคิดว่าอยากกลับมารับละครอีกสักเรื่องเพราะว่ามีบทที่ถูกใจกำลังคุยกันอยู่นะคะก็เลยอาจจะต้องเว้นโครงการที่มีลูกคนที่2เนี่ยออกไปก่อนซึ่งสามีอย่างโน้ตวิเศษก็เห็นด้วยค่ะ
ตอนนี้แอบคิดว่าถ้ามีบทที่เราแบบกำลังคุยอยู่อ่ะอาจจะเล่นละครอีกสักเรื่องโครงการมีลูกก็อาจจะเว้นสักแป๊บหนึ่งดีใจค่ะดีใจที่ยังมีโอกาสทำงานหาเงินเลี้ยงลูก
ส่วนข่าวนี้นะคะนางเอกสาวอย่างขวัญอุสามณีค่ะก็ได้ออกมาเผยถึงความประทับใจที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับมากฝีมืออย่างพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ในซีรีส์เรื่องนี้เปลือกรักปมหลวงแฮงเอาท์ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นบทบาทที่ไกลตัวสุดๆเลยนะคะเมื่อสาวขวัญอุสามณีต้องมารับบทเป็นธารินีเป็นคุณหมอศัลยแพทย์ในซีรีส์เรื่องเปลือกรักปมหลวงแฮงเอาท์ค่ะซึ่งก็ได้มาเจอกับนักแสดงสาวตัวแม่อย่างป๊อกปิยธิดาโดนัทมนัสนันแพนเค้กเขมนิจแล้วก็ชิปปี้ซีรินด้วยนะคะแถมยังได้ร่วมงานกับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ผู้กำกับมากฝีมือที่มานั่งคุมการผลิตทุกรายละเอียดด้วยตัวเองเลยค่ะงานนี้สาวขวัญก็ได้เผยถึงความประทับใจที่ได้ร่วมงานกับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นะคะบอกเลยว่าอุ่นใจมากที่ได้ทำงานกับพี่ออฟเพราะว่าเชื่อในฝีมือค่ะพร้อมชื่นชมความน่ารักของพี่ออฟด้วยถึงขั้นยกให้เป็นครูเลยนะคะแล้วก็เป็นต้นแบบที่จะอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไปค่ะ
พี่ออฟน่ารักมากดีใจค่ะก็เป็นครูอีกคนนึงด้วยแล้วก็ขวัญก็ให้ความเคารพแล้วก็ได้มีโอกาสคุยในแต่ละเรื่องเรื่องชีวิตส่วนตัวในเรื่องของวงการเรื่องประสบการณ์ทั้งทางโลกแล้วก็ทั้งทางธรรมเป็นผู้ใหญ่อีกหนึ่งท่านที่จะอยู่ในความทรงจำขวัญพี่ออฟก็จะเป็นต้นแบบอีกท่านหนึ่งเหมือนกันค่ะ
<laughs> ร่วมกระเทาะเปลือกชีวิตรักได้ในซีรีส์เรื่องเปลือกรักปมลวง Hangout พร้อมกันทั่วประเทศวันศุกร์นี้แล้วนะคะ 17 พฤศจิกายน ดูได้ที่ Monomax ที่เดียวเท่านั้นค่ะ ปิดท้ายวันนี้สำหรับใครที่กำลังหาตัวช่วยในการประหยัดค่าไฟนะคะ วันนี้ 19 Shopping มีสินค้าดีๆ มาแนะนำกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ทิพย์อยู่กับ Solar Light ค่ะ เซ็ตโคมไฟโซลาร์เซลล์ให้ความสว่างทั่วทั้งบ้านด้วยพลังงานจากแสงอาทิตย์ติดตั้งง่าย ไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยาก มาพร้อมกับแผงไฟโซลาร์เซลล์ไม่เปลืองค่าไฟเลยค่ะ ตัว Solar Light เนี่ยเขามีระบบเซ็นเซอร์เปิดปิดไฟอัตโนมัติจะเปิดไฟในตอนกลางคืน และจะปิดไฟอัตโนมัติในตอนเช้าเมื่อฟ้าสว่าง สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน 8-10 ชั่วโมง ทิพย์จะจำลองให้ดูแบบนี้นะคะ ปิดไฟ ว้าว เห็นไหมคะ แค่นี้เนี่ยไฟก็ค่อยๆ สว่างติดกันทั้งบ้านแบบนี้เลยค่ะ และโปรโมชั่นวันนี้ค่ะ Solar Light 200 วัตต์ 1 ชุด Solar Light 100 วัตต์ 1 ชุด Solar Light 50 วัตต์ 1 ชุด ยังไม่พอค่ะ สั่งซื้อวันนี้ตอนนี้แถมให้ฟรี ไฟทางเดินอีก 2 อัน มูลค่ารวมอยู่ที่ 11,750 บาท แต่วันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องจ่ายแพงค่ะ 29 ช้อปปิ้งจัดให้เหลือเพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้น โอ้โห ราคาดีขนาดนี้ โทรเลยนะคะที่เบอร์ 1495 โทรเลยนะคะที่เบอร์ 1495 ค่ะ
สว่างจ้าแบบไม่ต้องเสียค่าไฟเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจรีบโทรกันได้เลยค่ะยังไงขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่อง Hangout เปลือกรักปมลวงนะคะ 17 พฤศจิกายนนี้ เดี๋ยวได้ชมแน่ๆว่าคู่ของขวัญอุสามณีนั้น จะดุเดือดขนาดไหน เรื่องนี้ขวัญอุสามณีคู่กับเป๊กเปรมณัชนะคะ มีเรื่องราวซับซ้อนมากมายให้ได้ติดตามกันไม่อยากให้พลาดจริงๆค่ะ และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้ ช่วงนี้ส่งต่อให้กับพี่บ๊อบเลยค่ะ
ขอบคุณครับน้องทิชาครับ ใครอยากจะดูเรื่องนี้ประกรับปมรวง ก็ต้องติดโมโนแม็กซ์นะครับ ไปเป็นสมาชิกกันได้นะครับเอาละภาพปิดท้ายรายการในวันนี้ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูเทศกาลโบราณของญี่ปุ่นครับ ชื่อชิจิโกะซังนะครับ เทศกาลนี้เองคนที่เลี้ยงสุนัขแสนรักของตัวเองเนี่ยนะครับ เมื่อสุนัขอายุ 3 ปี 5 ปี 7 ปีเขาก็จะเอามาใส่ชุดกิโมโนน่ารักน่ารักแบบนี้แหละครับ แล้วก็พาเขาไปที่ศาลเจ้าในท้องถิ่น เพื่อไปสวดมนต์ขอพรแล้วก็ไปรับพรจากนักบวชในศาลเจ้านะครับ อันนี้ถือว่าเป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีความใกล้ชิดผูกพัน และที่ญี่ปุ่นตอนนี้นะครับเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอัตราการเกิดน้อยลงทำให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยไม่ได้มีมากนัก คนก็หันมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ถือว่าพวกมันนี่แหละเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวนั่นเองเอาละครับหมดเวลาลงแล้วสำหรับข่าวค่ำประจำวันนี้ ผมบ๊อบนาทีลาไปก่อนสวัสดีครับ